สวัสดีค่ะ ดิฉันสมศรีดุสิตวาลัยนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Care and Save กำจัดแมลง เรารับบริการกำจัดแมลง เรื่องบวกมดแมลงสาบหนู ยุง และแมลงวันค่ะ จุดเด่นของบริษัทนะคะ เราเน้นในเรื่องการบริการ โดยเรามีสโลแกนของบริษัท คือดูแลด้วยความห่วงใยใส่ใจในปัญหาคุณ ค่ะ ซึ่งการทำบริการของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ปัญหา แล้ววางแผนการทำบริการก่อนที่จะลงมือปฏิบัติงาน จากนั้นเราก็ลงมือปฏิบัติงาน และก็แนะนำให้ลูกค้าทราบถึงปัญหาของตัวเอง และสามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากการที่เราจะวางตรงนี้ได้ เราก็จะต้องเน้นในเรื่องของ น้ำยาที่เราเอามาใช้บริการ และคนที่มีคุณภาพในการทำบริการตรงนี้นะคะ การที่เราจะฝึกคนให้มาทำงานตรงนี้ได้ เราก็จะต้องเน้นให้ทุกคน มีความใส่ใจและมีความละเอียด แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยความ จริงใจกับลูกค้า ค่ะ ค่ะที่ผ่านมานะคะ บริษัทเรา เป็นลูกค้าที่บอกต่อกันมาตลอดนะคะ แล้วลูกค้าแต่ละรายที่ใช้บริการเราก็ใช้ต่อเนื่องมาเป็น 10 ปีนะคะ พอตอนหลังๆเราเริ่มมารู้จักมก.S ซึ่งมก.S จะช่วยเสริมในเรื่องของระบบการทำงาน ในระบบตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่จะแยก แต่ละส่วนงานกันชัดเจนมากนะคะ ก็ทำให้เราสอดคล้องกับ แนวทางที่เราทำกันมาอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยช่วยเสริมในการทำงานของเราให้ดูดียิ่งขึ้น และลูกค้าก็มั่นใจมากขึ้นเพราะในระบบมก.S มาจากกระทรวงอุตสาหกรรม เลยทำให้ เวลาเราแนะนำลูกค้าและเราก็บอกลูกค้าว่าของเราได้รับการรับรองจากมก.S นะคะ ลูกค้าก็มั่นใจเรามากขึ้นเยอะค่ะ ในส่วนของ SME Bank เนี่ยก็ หนึ่งเลยประโยชน์คือดอกเบี้ยต่ำมาก สองเลยเนี่ย ก็ได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งที่มาช่วยเราเสริมในธุรกิจเราในส่วนที่เราขาดหาย ค่ะ